ตลก
ชื่อตะไคร้ อะไรนะ
พี่ค่ะ ของซื้อบริการ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่
อะไรลูก
เอาเหมือนกันนะ ขออีกครั้งได้ไหม หายก็ค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวพี่ดึงนี้
เธอลงสุดท้ายนะ
พี่ดึงนี้ อ่ะ เดี๋ยวพี่จับดีไว้พี่จับดี
แต่ไม่แต่พี่ไม่ พี่กลัวพี่กลัว
จับอยู่ ไม่ต้องกลัวพี่จับ เลียเลีย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะจับอยู่จับอยู่
ยัง
อย่าเพิ่งเดี๋ยว มันนั่งสองคนได้ไหมเนี่ย
ยัง ยังจับอยู่ ให้เธอ
จับไว้นะหายไปไหน
เอายังเอาแล้ว
จับไว้อย่าเพิ่งอย่าถีบแล้วเดี๋ยวลงเอง
สักไปนะสัก
ไปเลยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
สัก
ตีแล้ว
ได้ไหม
โอ้หนาว
เอาลองตัวเล็ก
อือหือกระเด็น
สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไหน น่ะไม่ตัวไหน ไม่ไปดูซิหลุด
มาละ
แม่ช่วยมันเอาผักบุ้งขึ้นหน่อย
ว้า
เองก็ลงไปสิ
ปานอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่ง
เสียดายไม่มีด่า พลอย พลอย โด โด โด
มาดิมา
บอล
เฮ้ยจะว่ายมาทำไม
เออว่ายไปได้ไม่เป็นไรจับอยู่เขามีชูชีพกันทั้งนั้นแหละ คอยตีขาสูงสูง ตัวลอยอย่างนี้เลยตีแบบเนี้ย
ดึงมันกลับดึงมันกลับ
เออนั่นแหละเออ